แสดงว่าคนในอดีตของจังหวัดนครราชสีมาเข้าใจงานศิลป์มีสถา
2555 ขออนุญาตเป็นพิธีกรในการดำเนินพิธีการในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ขออนุญาตกล่าวถึง
นะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัด ศิลปินพี่น้องประชาชน คนปากช่องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมก็ต้อง แสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชม ศิลปะเนี่ย หลักใหญ่ใจความก็คือแบ่งได้2ชนิดก็คือถ้าเราดูง่ายๆถ้าเป็นศิลปะแบบ realistic หรือว่าเหมือนจริงเนี่ย เราก็สามารถตีความได้เลย แต่ถ้าเป็นศิลปะแนว abstract หรือว่านามธรรมเนี่ย จะต้อง มีความหมาย เชิงมิติความคิด ผมพูดเสมอนะครับว่า ศิลปะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปถามหาความหมายความสำคัญมากเนี่ยมันจะเกิด question mark มีคำถาม ผมก็เลยบอกท่านที่เคารพว่าให้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไร อย่าดูแล้วมันคืออะไรถ้าดูแล้วมันคืออะไรเนี่ยกลับบ้านไปก็หาคำตอบผมยกตัวอย่าง งานของปิกัสโซนะครับที่เมืองมาดริดของสเปนเนี่ย เมื่อประมาณ70กว่าปีเนี่ย ขณะนั้นประธานาธิบดีเขามี vision มากนะมีวิสัยทัศน์มากเชิญศิลปินระดับโลกอย่างปิกัสโซเนี่ยซึ่งทำงานในลักษณะนามธรรมเอาไปติดตั้ง แล้วประชาชนเขาก็กลด่ากันวิพากษ์วิจารณ์สารพัดเลย ว่าจะเอามาเนี่ยมันจะเกิดความสูญเสียกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของความเป็นสเปนหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่เวลาเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าศิลปะศิลปินมันมีความยิ่งใหญ่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นแลนด์มาร์คครับ ใครไปก็ไปถ่ายรูป กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามฉะนั้น ท่านผู้ว่าที่เคารพท่านนายอำเภอพี่น้องประชาชนทุกท่านครับเราเนี่ยทำความเข้าใจกันลำบากนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าศิลปะเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยทำร้ายพวกเราแต่ว่าให้ช่วยกันเนี่ยก็คุณค่าที่ศิลปินแต่ละท่านได้นำศิลปะ มาให้พวกเราเนี่ยได้เสพนะครับกับท่านสุรพันธ์เนี่ย เห็นกันไม่กี่ครั้งวันนั้นผมติดตามท่านผู้ว่าไปที่กระบี่ แล้วท่านสุรพันธ์ก็ไปกับนายอำเภออยู่ 2-3 ท่าน ผมก็เห็นผมมันมีเซนส์นะมองเห็นปุ๊บรู้สึกถูกชะตาเนี่ยคนนี้น่าจะได้เป็นผู้ว่าไม่ใช่ผมจะมาแอบท่านเลียท่านนะไม่ใช่ แต่ว่ามองแล้วเนี่ยเรื่องรูปแบบการทำงานอะไรต่างๆผมว่าเอ๊ะแล้ววันนั้นท่านก็บอกอาจารย์ เนี่ยใกล้จะ kick off เบียนนาเล่แล้วเนี่ย อาจารย์มีงานทิ้งๆสักชิ้นไหม ผมอยากเอามาติดที่อำเภอปากช่อง ผมก็บอกโอ้โหน้องถามอย่างนี้ผมบอกผมไม่มีหรอกงานจริงๆเนี่ยผมมีแต่งานชิ้นดีๆจะเอาหรือเปล่า นะฮะท่านก็ดีใจแล้วก็อีกวันต่อมาผมก็มาดูพื้นที่บริเวณซ้ายขวาเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเอาอย่างนี้ท่านสุรพันธ์ผมเปลี่ยนใจแล้ว นายอำเภอตกใจนิดหน่อยตกลงพี่จะให้งานผมหรือเปล่าผมเปลี่ยนใจแล้วทีแรกผมจะให้ชิ้นเดียวผมให้2ชิ้นเลยดีกว่าเพราะว่า มันจะได้ balancing กันหน่อย นะครับนี่คือที่มาที่ไปของคำว่าประติมากรรมที่มาติดตั้งที่ปากช่องแห่งนี้นะครับแล้วผมคิดว่าศิลปะที่ตั้งอยู่บริเวณนี้เนี่ยอีก 30-40 ปี 50 ปีก็ยังคงอยู่ทั้งที่ผมจะเอาไปติดที่หอศิลปวัฒนธรรมของผมกำลังทำที่ลำปลายมาศนะแต่ผมมองว่าเดี๋ยวผมทำชิ้นใหม่ขึ้นได้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนปากช่องแล้วก็เป็นหน้าด่านสู่โคราชของเราเนี่ย ได้ยนโฉมกับคำว่าประติมากรรมที่จะมา kick off ต่อไปในปีหน้าสำหรับแนวความคิดของผมก็คิด เรื่องของ การ ทำมาหากินน่ะโดยเราดึงเอาสัญลักษณ์ของท้องทุ่งความเป็นชนบทความเป็นท้องที่ แล้วก็เอามาร้อยเรียงเป็นภาษาศิลปะคือภาษาภาพท่านมองเห็นเป็นอะไรฮะผมทำหุ่นไล่กานะ question mark ขึ้นแล้วใช่ไหม นะ ให้จินตนาการออกไปเนี่ยคนเนี่ยเห็นไม่เหมือนกันเลยผมดีใจนะ ถ้า100 คนเห็นไปเหมือนกันนี่มันจะเกิดความชินชา แต่ถ้า100 คนเนี่ยจินตนาการออกไปเป็น 2,000 3,000 คนเหมือนงานของปิกัสโซ่เนี่ย เหมือนงานของอดีตประธานาธิบดีคน 23 ของรัฐทรูแมนเนี่ย เขาเอางานของแจ็คสันพอลล็อก นะไปแสดงอยู่ที่กลางกรุงของประเทศอเมริกาเลย ตอนนั้นเนี่ย ศิลปินเอาสีไปลาดไปสาดเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าแจ็คสันพอลล็อกเขาใช้เทคนิคการสาดสีลาดสี ประชาชนคนอเมริกาเนี่ยก็ไปถามเนี่ยท่านประธานาธิบดีท่านเอาอะไรมาให้คนอเมริกาเนี่ย ท่านทรูแมนยิ้มแล้วบอกว่าผมเป็นประธานาธิบดีครับผมไม่ทราบหรอก แต่คนที่จะอธิบายความดีได้สุดคือแจ็คสันพอลล็อกคือศิลปิน นะผมเข้าใจนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอเนี่ยท่านเป็นปกครอง แล้วท่านนี่มีความชัดเจนสูงก็คือว่า ถ้าศิลปะให้ไปถามศิลปินเนี่ยตบมือท่านผู้ว่าหน่อยครับ นี่คือการแยก นี่คือการ analyzation ได้อย่างงดงามที่สุด ฉะนั้นงานชิ้นนี้เนี่ย เป็นงานที่ผมคิดแล้วผมสร้างผมอยากให้มิติความขัดแย้งมันเกิดขึ้นในจิตใจของคนดูให้มองแตกแขนงออกไปเรื่อยๆหุ่นไล่กาในสมัยก่อนเราจะเห็นติดเป็นสัญลักษณ์ว่าก็มีไม้คล้ายๆกางเขนเนี่ยขึ้นแล้วก็เอาเสื้อสวมใส่เอากางเกงใส่แล้วก็กลายเป็นหุ่นไล่กาแล้วแต่พอกลายเป็นสามมิติเป็น sculpture ที่อยู่กับพื้นที่ประติมากรรมกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะต้องประดิษฐ์ประดอยร้อยเรียงทางภาษาภาพให้กลายเป็นภาษาประติมากรรม นะครับให้เกิดจินตนาการร่วมโดยใช้วัสดุทดแทนก็คือเหล็ก เหล็กเนี่ยผมสานให้กลายเป็นตะข่ายตะข่ายนี่มันสื่อไปได้กับเครื่องจักสานใช่ไหมล่ะครับและเอาไม้ที่เป็นตอไม้ที่เราเนี่ยเกิดจากการไถทุ่งนาต่างๆเนี่ยแล้วตอมันเหลือใช้ถ้าชาวบ้านก็มองเห็นเป็นฐานแต่ผมมองเห็นเป็นประติมากรรม เนี่ยนี่คือการรู้จักอะไรครับเลือกวัสดุจากสิ่งเหลือใช้แล้วเอามาจุดประกายเพิ่มมูลค่าอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเดินไปดูยังครับว่าจินตนาการเห็นเป็นไรอันนั้นนะผมทำเรื่องของคนทอดแห นะ action ของคนกำลังเหวี่ยงแหแล้วก็ใช้ลักษณะ เหล็กเส้นเอามาถักร้อยเรียงเหมือนกันให้กลายเป็นลักษณะของตะข่ายนี่แหละครับที่มาที่ไปบางทีอธิบายความมากไม่ได้มันจะกลายเป็น illustrate แต่นะเป็นภาพเล่าเรื่อง ผมอยากให้พี่น้องประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเดินผ่านไปปุ๊บเราหันหลังกลับมาเอ๊ะมันคืออะไรนะแล้วก็กลับไป ไม่เป็นอะไรฮะถ้าตราบใดที่เรามองเห็นทุกอย่างเหมือนกันหมดนี่โลกนี้ไร้สีสัน นะครับความงดงามก็จะไม่เกิด จินตนาการสมองของเราก็จะหยับน้อยลง ฉะนั้นก็ขอให้ศิลปะสองชิ้นอยู่ในดวงใจของพี่น้องประชาชนคนปากช่อง และก็เป็นสองชิ้นที่เป็น kick off ของไทยแลนด์เบียนนาเล่ที่จะส่งผลสื่อสารต่อความเป็นนครราชสีมาของเราตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
อ่ะครับยาวไป4 ทุ่มฮะ วันนี้